กลับมาอีกครั้งครับกับ Kerbal Space Program นะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนในเรื่องของพื้นฐานการโคจรรอบโลกนะครับผมซึ่ง จากภารกิจคราวก่อนนะครับผมได้ปล่อย ยานอวกาศดวงหนึ่งครับโคจรรอบโลกอยู่นะครับผมดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคือการที่เรากลับไปบินขึ้นไปบิน ยานลำนั้นนะครับผม โอเค ยานของเรานะครับชื่อ Orbital Rocket 001 นะครับผมก็ทำการ โคจรรอบโลกอยู่อวกาศเราก็ทำการเช็คหน่อยว่าเรามีอะไรไหมเอาไม่มีอะไรแล้วล่ะโอเค เอาละครับผมวันนี้ก็ผมจะมาสอนในเรื่องของพื้นฐานการโคจรรอบโลกนะครับผมอย่างแรกเลยที่เราเคยคุยกันมาแล้วคือ Apoapsis นะครับผมกับPeriapsis นะครับผมสองอันนี้ก็เหมือนกับ เป็นศัพท์คำเดียวที่ใช้ในเรื่องของการเรื่องของวงรีนะครับผมหรือพวกวงกลมนะครับที่ไม่ได้มีรัศมีที่เท่ากันตลอดนะครับApoapsis เนี่ยคือ รัศมีที่ไกลที่สุดจากจุดศูนย์กลางนะครับผมในขณะที่Periapsis เนี่ยก็จะเป็น รัศมีที่ใกล้ที่สุดนะครับผมจากจุดศูนย์กลางนะครับผมซึ่งจุดศูนย์กลางนี้วัดจากอะไรไม่ใช่จุดศูนย์กลางของดาวเคราะห์นะครับจุดศูนย์กลางที่นี้คือเขาจะมีหลักการทางคณิตศาสตร์ในการคำนวณจุดศูนย์กลางอีกทีหนึ่งแต่แน่นอนสิ่งที่ทำให้เรา ยานของเราโคจรรอบโลกรอบดวงดาวนั้นคือแรงโน้มถ่วงของดาวดวงนั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งในการโคจร รอบดวงดาวนะครับผมจะมีความเร็วที่ค่อนข้าง กำหนดไว้เลยว่าแต่ละในระดับความเร็วเท่าไหร่ถึงจะทำให้เรายานของเราสามารถวงโคจรรอบโลกได้นะครับผมถ้ามีความเร็วต่ำกว่านั้นเกินไปจะทำให้ยานของเราตกสู่ชั้นบรรยากาศและลงสู่พื้นนะครับผมซึ่งสำหรับ ดาว Kerbal ของเรานะครับผมก็ความเร็วที่ ผมทำการทำไว้ในการโคจรรอบโลกนะครับในระดับความสูงที่ 95,000 เมตรนะครับผมก็อยู่ราวๆประมาณ 2,251.3 เมตรต่อวินาทีนะครับผม อันนี้ผมน่าจะเป็นความรู้สำหรับคนที่เคยได้ยินคำว่า Mach นะครับผมหรือความเร็วเท่าเสียงนะครับผมปกติแล้วอันนี้เป็นความรู้ละกันก็คือปกติแล้วในการเดินทางบนอวกาศเรามักจะไม่ใช้คำศัพท์คำว่า Mach นะครับผมหรือความหรือหน่วยที่เป็นเรียกว่าความเร็วเท่าเสียงนะครับผมเขาจะใช้หน่วยที่เป็นเมตรต่อวินาทีโดยตรงเลยนะครับเพราะอะไรอันนี้ ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มมานิดหนึ่งละกันแต่ทีนี้ที่ผมเพิ่งรู้มาก็คือส่วนใหญ่เขาไม่ในการเดินทางอวกาศเขาจะไม่ใช้คำศัพท์ Mach นะครับผมน่าจะเป็นเพราะชั้นบรรยากาศของแต่ละตำแหน่งไม่เหมือนกันในระดับความสูง หนึ่ง Mach หรือความเร็วเสียงมันจะเดินทางในอีกรูปแบบหนึ่งแต่พอในอวกาศอ๋อผมเดาได้ละ ในอวกาศเนี่ยเสียงมันไม่สามารถเดินทางได้ดังนั้นการใช้ความเร็วหน่วยเป็นมาร์กเนี่ยมันจะทำให้ไม่มีมาตรฐานที่แน่ชัดว่ามาร์กในที่นี้คือกี่เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ โอเค เรากลับมาที่พื้นฐานของเรากันเลยดีกว่าก็คือแน่นอน การเคลื่อนไหวหลักๆของระหว่างการอยู่บนอวกาศของเรานะครับผมมันไม่สามารถพึ่งอะไรได้เลยนอกจาก nav ball ของเรานะครับผมเราก็ต้องอาศัย nav ball เราเป็นหลักซึ่งแน่นอน พื้นฐานของเราที่เรารู้อยู่แล้วคือ prograde นะครับผมก็คือทิศทางที่เรากำลังเคลื่อนที่ไปหานั่นเองซึ่งตอนนี้ผมหันหัวไปทางนั้นอยู่โอเคผมปรับเปิด SAS ไว้หน่อยละกันจะได้ปรับสมดุล นะครับโอเค แล้ว ส่วนที่เรารู้อยู่แล้วคืออะไรคือ retrograde นั่นเองนะครับผมก็จะสัญลักษณ์ตามนี้เลยนะครับ โอเค คราวนี้สิ่งที่ผมจะมา สอนให้ละกันก็คือ อันแรกก็คือ radial นะครับผมหรือทิศทางที่หันไปหาจุดศูนย์กลางของวงโคจรนะครับผม ตัวนี้ซึ่งแน่นอนถ้าเรายังอยู่ในตำแหน่งที่ อยู่ใกล้ดวงดาวเคราะห์นะครับมันก็คือเรากำลังหันหน้าไปหา ดาวเคราะห์ที่เราโคจรรอบอยู่นะครับผม ถัดมาก็คืออะไรคือตรงกันข้ามนะครับผมคือ anti radial นะครับผมหรือหันออกจากดวงดาวนะครับผม อันนี้นะครับผม แล้วก็จะมีอีก2อันก็คือเขาเรียกว่า normal นะครับทิศ normal ก็คือตัวนี้นะครับผม กับตรงกันข้ามของ normal ก็คือ anti normal นะครับผมก็คือตัวนี้ นะครับอุ้ยเลย พื้นฐานของเราคืออะไรคือปกติแล้วการเคลื่อนไหวในอวกาศนะครับจะเป็น3มิติดังนั้นทุกๆการเคลื่อนไหวเราจะใช้แกนเหล่านี้เป็นตัวอ้างอิงนะครับเพราะเราไม่มีเขาเรียกเส้นมาตรฐานที่ตายตัวเลยเพราะว่าเรากำลังเคลื่อนที่โดยไม่มีเส้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือถ้าเรานึกถึงคณิตศาสตร์นะครับผมก็เราจะมีแกน x แกน y แกน z ถูกไหมครับเราจะมีจุดศูนย์กลางเลยก็คือจุด0 0 0ถูกไหมครับผมแต่ในการโคจรรอบ โลกหรือในอวกาศเนี่ยเราหาจุด0 0 x เท่ากับ0 y เท่ากับ0 z เท่ากับ0ของเรา ไม่ได้ถูกไหมครับผมดังนั้นสิ่งที่ต้องใช้พื้นฐานเป็นหลักเลยคืออะไรก็คือพื้นฐานของการโคจรรอบ ดวงดาวนั่นเองก็คือพื้นฐานของคณิตศาสตร์ในเรื่องของวงรีนะครับผมโอเค ในการเคลื่อนไหวนะครับผมหลักๆเลยเขาจะเรียกว่า maneuver นะครับผมก็คือเราสามารถ add maneuver ได้ก็คือการที่เรากดไปตามเส้นทางที่เรา เดินทางอยู่เส้นวงโคจรของเรานะครับผมก็คือทำการ add maneuver นะครับผม เราก็ได้แกนตามที่เราระบุไว้ที่เราบอกไปเมื่อกี้นะครับผมก็จะมี prograde ตัวนี้ retrograde radial anti radial normal anti normal นะครับ โอเค เรามาเข้าใจกันก่อนนิดนึง prograde ก็คือการที่พอเราหันไปหา prograde สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ก็คือทำให้ Apoapsis นะครับของเราเนี่ยใหญ่มากขึ้นนะครับผม ในขณะที่ถ้า retrograde Apoapsis ของเราจะลดลงนะครับผมหลักการง่ายๆเลยนะครับผม เร่งความเร็วมากขึ้นทำให้วงโคจรของเรา กว้างมากขึ้น ในขณะที่ลดความเร็วลงก็วงโคจรของเราก็จะน้อยลงนั่นเองนะครับผม หลายๆคนอาจจะลองเคยทำแล้วก็คือเล่นไอ้พวก หมุนเขาเรียกอะไรควงลูกตุ้มหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราควงด้วยความเร็วแรงน้อยลง มันก็จะใกล้จุดศูนย์กลางมากขึ้นถูกไหมครับอันนี้หลักการง่ายๆเลยนะครับผม Radial นะครับผมก็คือหันเข้าหานะครับผมก็คือจะทำให้ทิศทางของเราเปลี่ยนทิศทางมากขึ้นทิศทางในการโคจรเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับผม anti radial ก็เหมือนกันทำให้ทิศทางวงโคจรของเราก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับผม หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจเราเวลาเราสมมุติเราจะลงจอดเข้าสู่โลกนะครับผมเราหลายคนคิดว่าการหันหัวไปหา radial หรือเข้าหาดวงดาวนะครับ เป็นวิธีการที่เร็วที่สุดที่ทำให้ ยานของเรากลับเข้าไป โลกได้เร็วที่สุดครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย เพราะอะไรการที่เคลื่อนที่ radial นะครับผม มันไม่ได้เป็นการลดความเร็ว การในการโคจรของเรานะครับผมเป็นการเพิ่มความเร็วด้วยซ้ำไปทำให้ เราสูญเสียน้ำมันมากกว่าที่จะ ควรจะเป็นในการที่ลงจอดนะครับผมวิธีการที่วิธีที่ที่สุดคืออะไรทำก็คือหันหัวไปทาง retrograde นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวผมลบ maneuver อันนี้ออกก่อนวิธีการลบ maneuver นะครับผมก็คือสมมติเราพลาดไปแล้วก็คือกดคลิกขวาแล้วก็ลบออกไปนะครับ มาดูอีกอันอีก 2 อันนะครับผมคือ normal กับ anti normal นะครับ อันนี้พื้นฐานหลักๆ คือมาจากเขาเรียกว่าขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้นะครับผม ก็คือใช้ทฤษฎีของสนามแม่เหล็กละกัน ในการที่วัดว่าอันไหนคือ normal อันไหนคือ anti normal หรืออีกอันหนึ่งคืออันไหนคือใช้แนวตัดของ prograde retrograde แล้วก็ radial กับ anti radial นะครับผมแล้ว หาจุดกึ่งกลางเสร็จปุ๊บ 90 องศา นั่นคือ normal กับ anti normal แน่นอนการเคลื่อนที่ของnormal กับ anti normal คืออะไรก็ปรับเหมือนกัน แต่คราวนี้มันไม่มีผลต่อการ มันทำให้ วิธีการโคจรของเรานะครับผมเปลี่ยนไปเยอะมากกว่านะครับผมแล้วก็มันจะ เน้นเป็นเรื่องของการโคจรไปให้ทั่วดวงดาวนะครับผม โอเค นะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างละกันสมมุติผมต้องการ ปรับ maneuver นะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรอ่ะผมปรับ maneuver มากขึ้นปรับ normal ขึ้นหน่อยโอเคอย่างนี้นะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นใน nav ball ของเราครับผมก็คือจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า maneuver node นะครับผมทำให้เราหันหัวไปตามที่เรา ตามทิศทางที่เรากำหนดไว้ได้นะครับผมทีนี้ในการ เคลื่อนที่นะครับผมแน่นอนมัน ในอวกาศเนี่ยครับผมความเร็ว หรืออะไรพวกนี้นะครับผมเป็นสิ่งที่ สำคัญมากๆนะครับผมในการปรับการเคลื่อนไหวทุกๆอย่างนะครับผมยิ่งเราเร็วขึ้นมีที่ยิ่งเราเร่งเครื่องก็มีผลต่อการเปลี่ยนทิศทางนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือจะเกิดขึ้นก็คือการที่เราต้องมีการวางแผนไว้คือการ burn นะครับ การ burn ของเรานะครับผมก็สังเกตได้จากที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้นะครับผมเราต้อง burn ให้มีความเร็วมากขึ้นหรือน้อยลงแล้วแต่นะครับผมอันนี้ก็คือผู้ที่มีส่วนต่างของความเร็วเนี่ยประมาณ 431 เมตรต่อวินาทีนะครับผมซึ่งการ burn เนี่ยจะเกิดขึ้น อีก 50 วินาทีก็คือ node to node in t นะครับผมจะเกิดขึ้นอีก 45 วินาทีแล้วนะครับผม สิ่งที่ควรทำคืออะไรคือก่อนเราควรเริ่ม burn ตั้งแต่ก่อนManeuver node นิดนึงเพื่อให้การ วิถีของเรานะครับผมไปเป็นไปตามที่เรากำหนดไว้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะ burn เริ่ม burn เนี่ยตอนสักประมาณก่อนสัก5 วิละกัน burn ก็คือพูดง่ายคือเร่งเครื่องนั่นเองนะครับผมเร่งเครื่องเต็มกำลังเลยไม่มีการผ่อนนะครับผมจนกว่า การ delta V ของเรานะครับหรือส่วนต่างทางความเร็วเนี่ยเราใกล้จะเก็บครบหมดแล้วเราเอาค่อยปรับเล็กๆน้อยๆหน่อยก็ดังได้นะครับผมโอเค5 วิละ4 วิโอเค burn นะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรพอเรา burn นะครับผมวิถีของเราก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็สังเกตได้ระยะเวลาการ burn ของผมก็ประมาณเกือบ30 วินะครับดังนั้นจริงๆแล้วควรถ้าอย่างนี้จริงๆแล้วผมควรเริ่ม burn ตั้งแต่ก่อนถึง maneuver mode เนี่ยจริงๆคือ15 วินะครับผม ดูง่ายๆเลยวิธีการ burn ที่มีประสิทธิผลที่สุดนะครับผมคือ burn ก่อน ระยะเวลาที่เราใช้ในการ burn สักครึ่งหนึ่งนะครับผม อันนี้คือตัวอย่างละกัน โอเคผมก็ต้องค่อยๆหันหัวไปหา นี่หน่อยหนึ่งโอเคนะครับผม ก็ได้วิธีตามที่เราต้องการและเราก็ลบ maneuver ของเราอันเก่าของเราทิ้งนะครับผมนี่แหละครับผมเราก็ได้ maneuver mode เรียบร้อยแล้ว เนอะ โอเคเข้าใจง่ายไหมครับผมไม่น่าจะยากเนอะแล้วก็เดี๋ยววิดีโอข้างหน้านะครับผมจะทำการส่งยานนี้กลับเข้าสู่วงโคจรและไปสำรวจพื้นที่นี้กันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านเดินทางและทะยานสู่ฟ้าโดยสวัสดิภาพนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม